มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า มาบ้านพี่ Sribal ก็ต้องมาพบกับเมนูง่ายๆ อร่อยแสนอร่อย วันนี้มีเมนูเส้นนะคะ เราจะผัดหมี่เหลืองกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆใส่ไข่ค่ะ หากินง่าย แต่ทำที่บ้านง่ายกว่าค่ะ เพราะว่าได้ปริมาณเยอะ วันนี้พี่ Sribal จะใช้หมี่2ก้อนนะคะ ติดตามวิธีการทำก็ก่อนติดตามก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านค่ะ Hello my friend วันนี้พี่ Sribal จะมีเมนูผัดหมี่เหลืองใส่ไข่แบบง่ายๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เมนูนี้หากินง่าย แต่เราทำที่บ้าน อิ่มอร่อยแล้วก็ง่ายกว่าค่ะ แค่มีวัตถุดิบอยู่ในบ้านมีบะหมี่นะคะ พี่ Sribal ซื้อบะหมี่มา2ก้อนค่ะ เอาไปลวกแล้วก็ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำเย็นนี่ค่ะ ลวกน้ำร้อนแล้วเอาไปล้างน้ำเย็น ให้แป้งเขาออกแล้วก็ให้เส้นเขาเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็มาใส่กระเทียมทุบกระเทียมบุ๊บบุ๊บบับบับมาเจียวกระเทียมตอกไข่ใส่กระทะ2ฟองค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอได้ที่แล้ว เราก็เอาบะหมี่ที่เราไปล้างน้ำที่เราลวกเสร็จแล้วมาใส่เลยค่ะ ง่ายมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียเวลาเดินออกไปซื้อแต่งตัวออกไปซื้อสตาร์ทรถออกไปซื้อนะคะ แค่มีวัตถุดิบและเครื่องปรุงอยู่ในบ้าน พี่ๆเพื่อนๆก็สามารถผัดได้ง่ายๆ แบบพี่ Sribal เลยนะคะ ผัดเป็นอาหารจานเดียวผัด เป็น บุฟเฟ่ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวไป เหยาะเหยาะเหยาะไป ช้อนสองช้อน ใส่ซอสปรุงรสไป เหยาะเหยาะเหยาะไป ช้อนสองช้อน แล้วแต่เราเลยนะคะ รสชาติอยู่ที่การ เติมของเรานะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เมนูนี้ง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ ผัดเกล้งๆเสร็จแล้ว เติมน้ำตาลลงไปนะคะ ผงชูรสใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ผัดง่ายมากค่ะ ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวสตาร์ทรถออกไปซื้อข้างนอก ผัดกินที่บ้านแบบง่ายๆ มาบ้านพี่ Sribal ก็จะเจอเมนูแบบง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ เส้นก็เหนียวนุ่มหอมมากเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ตักพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่คือเสร็จแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตักใส่จานเส้นเหนียวนุ่ม พร้อมเสิร์ฟไข่เป็นไข่เส้นเป็นเส้นผสมคละเคล้ากันไป หอมด้วยกลิ่นกระเทียมนะคะ กลิ่นซอสซีอิ๊วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เมนูนี้รับรองความอร่อยเลยนะคะ เส้นนุ่มๆ ไข่นุ่มๆ นี่ค่ะ เตรียมเสิร์ฟกันแล้วตักใส่จานแล้วก็เตรียมเสิร์ฟกันเลย เดี๋ยวเราก็จะมีเครื่องปรุงมาเหยาะๆสักหน่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ ไข่เน้นๆ ไข่2ฟอง ไข่ใบใหญ่ก็ได้เยอะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะใส่พริกป่นลงไป ใครไม่รับประทานพริกป่นก็เหยาะไว้ข้างๆน้ำตาลลงไป มีมะนาวด้วยใครชอบเปรี้ยวๆนะคะ บีบมะนาวใส่นะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชี นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมเมนูง่ายๆบ้านพี่ Sribal นะคะ Thank you so much for watching เมนูนี้ถ้าได้ประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ Sribal ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย